สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญกลับมาอีกแล้วค่ะ <laughs> ก็อยากจะต่อนิดหน่อยค่ะ ความจริง ตอนที่ยายเพ็ญเข้าไปใน iPad น่ะ ยายเพ็ญจะเล่า เรื่องทั้งหมดมันก็ไม่ได้เนาะ <laughs> ความจริงมันก็เรื่องส่วนตัวเขานั่นแหละ แต่ตอนนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของยายเพ็ญด้วย <laughs> เพราะว่ามัน มันเกี่ยวกับเขา มันก็เหมือนกับเกี่ยวกับยายเพ็ญด้วย แต่ที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไป ที่แล้วแล้วมาน่ะ ตอนนั้นแกโสดเนาะ ยายเพ็ญยังไม่ได้ย้ายเข้ามา เขาก็พูดนั่นแหละ ว่า ผู้หญิงไทยติดต่อกับเขา ผู้หญิงไทยก็เขาก็อยากจะจับแกเนาะ เพราะว่าเห็นแก เอ่ออยู่คนเดียว แล้วตอนนั้นในสายตาของยายเพ็ญนะ แกไม่ใช่คนรูปหล่อ หรือไม่ไม่ใช่คนที่มีเสน่ห์ <laughs> ก็ ก็ไม่รู้แหละค่ะ ปกติก็ชอบคนรูปหล่อหน้าตาดีหุ่นดีเอาไว้ก่อน <laughs> ตอนแรกอะคิดว่าแกน่ะชม จีบผู้หญิงก็ไม่เป็น <laughs> แล้วมันก็ไม่มีเสน่ห์ด้วย ติแกนะคะ ติแก <laughs> เคยบอกแกตรงๆครั้งหนึ่ง ยายเพ็ญอะจำไม่ได้หรอก แต่ว่าแก แกบอกกับยายเพ็ญ อ่ามีวันหนึ่ง แก เราออกไปกินข้าวข้างนอกกันเนาะ <laughs> ก็ในฐานะเพื่อน แล้วแกก็ไปส่งหน้าบ้าน ไปส่งหน้าบ้านแล้วก็พูดคุยกันดี ตามปกติ เหมือนเพื่อนๆทั่วๆไป แต่ทีนี้ดูดูท่าทางกิริยาแกเหมือนกับว่าอ่า แกจะชอบยายเพ็ญเนาะตอนนั้น ยายเพ็ญก็เลยไม่อยากให้ ให้แกผิดหวัง กลัวว่าแกจะผิดหวัง กลัวว่าแกจะคิดว่ายายเพ็ญน่ะหลอกแกอะไรเงี้ย ไปกินข้าวด้วยกัน แล้วก็ไม่ให้รักแกอะไรเงี้ย <laughs> แกก็ไปส่งหน้าบ้าน <laughs> ยายเพ็ญก็ขอบคุณสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับอาหาร ขอบคุณสำหรับเวลาที่ดีๆ เป็นเพื่อน เป็นสัมพันธมิตรที่ดีในฐานะเพื่อน ยายเพ็ญก็เลยบอกว่าแต่ เอ่อ เธอ เธอ เธออย่าคิดนะว่า ว่าฉันเป็นแฟน ความรู้สึกของวันนี้เดี๋ยวนี้ ฉันไม่ได้เป็นแฟนเธอ แล้วก็คิดว่า จะไม่ได้เป็นแฟนเธอ <laughs> ยายเพ็ญบอกว่า ยายเพ็ญไม่ได้รักแก แล้วแต่ยายเพ็ญรู้อยู่ว่าผู้หญิงน่ะติดต่อแก แกเป็นคนบอกเอง ขอกระโดดกลับมาทีหนึ่ง เอ่อ เวลายายเพ็ญบอกแกว่ายายเพ็ญน่ะไม่เป็นแฟนแล้วก็จะไม่เป็นแฟน และแกก็มองหน้ายายเพ็ญมอง <laughs> แต่แกก็ไม่ได้พูดอะไร <laughs> แต่ตอนที่หลังจากยายเพ็ญย้ายเข้ามา แกเอามาพูดค่ะ อุ๊ย มาแล้ว